้าไอ้นี่ใช้เป็นหลักฐานว่าเรามาถึงที่นี่ไม่ได้ก็คงไม่มีอะไรใช้ได้อีกแล้วเอาขึ้นยางกันดีกว่าวขอบใจนะที่ช่วยหาให้นะเจ้าหอยเสียบทั้งหลายเราไม่ได้หาให้หนายสแตนเราหาของของเราเองต่างหากนายเองก็ต้องหาหลักฐานด้วยตัวเองด้วยพูดกับหมัดทันสิเป็นไรไปพูดไม่ออกเลยเลย เราคงต้องกลับบ้านก่อนล่ะต้องรีบไปเอาถ้วยรางวัลแล้วโว้วเฮ้ยเมื่ออะไรเนี่ย อย่านเฮอร์แมนมัอันตรายเกินไปเจ้าห่วงไปเลยหมวกฟลอยน่ะคุ้มครองฉันได้คุณตัวต่างดาวครับฉันมาอย่างสันตินะครับช่วยพาฉันไปหาพ่อทีอเถอะนะเฮ้ยเกินที่หมวนจะช่วยเขาได้ เราองุดเจ้าตัวนั้นก่อนที่เขาจะกินเฮอร์แมนเข้าไปอ่ะไปกันเถอะเฮ้ยนี่ในสองคนต้องช่วยเราช่วยเฮอร์แมนนะแล้วให้เจ้าตัวต่างแดนนั้นดูสมองฉันด้วยนะเหรลืมไปได้เลยเธอ้ม่อ้โกอ้โองอ้หอ้โหอ้โหนอ้โอ้โ แต Han ่ฉ ja. hmm? ันวารสชาติมันคงงอมากเลยอะฉันรู้แล้วหยุดเขายังไง ไปกประสุนเปลอาหายย่าเชียวดนเธอทำอย่างนั้นทำไมอ่ะเพราะฉันคิดว่านั่นไม่ใช่อันสุรกายนะสิฉันว่านั่นคือทารกนะเธอรู้ได้ยังไงนั่นไงมีรอยเท้าที่ใหญ่กว่าอีกเจ๋งไปเลยทีนี้เราจะหยุดเจ้าตัวน้อยนี้ยังไงอ่ะบางทีเขาอาจจะฟังเหตุผลก็ได้นะ กรุณาเธอค่ะคุณต่างดาวนั้นมันเพื่อนพวกเรานะคะไม่ใช่ของเคียวเล่นนด้ผลนี่พูดถอบไปเลยคนนี้ฉันชื่อคอนนี้ค่ะเธอชื่ออะไรล่ะกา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 ชิดรกจังนด่โปรเธอกากาวางเพื่อนของเราลงอ นายช้าไปแล้วเฉียวดอนสมองฉันถูกดู่ไปหมดแล้วฉันไม่มีสมองอีกแล้วอย่ากังวลเลยเฮอร์แมนที่ผ่านมานายก็ไม่มีสมองอยู่แล้วนี่ใช่แล้วเธอรีบกลับไปที่ยานกันเฮ้ย,ยนี่อะไรอ่ะ,อะน,นันน่นนั่นนั่นมันยานอวก,กาศนี่เฮ <Her Man. S 2> อร์แมนยานบกับพอ่พอฮะพ่อไม่มี้ครอยู่ในนี้เลยอ่ะ ดีเลยกแปลว่ามันปลอดภัยพอที่ฉันจะเอากลับไปโรงเรียนเพื่อไปรับื่วยรางวัลมาแล้วริ่งช่วยกันถือหน่อยนะ่เ่ะเพื่อนกลับบ้านกันดีกว่าติดเครื่องได้ไอ้แนอวกาศยี่เงานี่มันรั้งเราไว้ฮึแม่ไอ้ไอ่ได้น่าเกลียด,ดจริงเลยไม,ไม่ใช่ฉันนะ ไปโอ้โหย้ายาย้ยยอยายจมย้ายไปไม่อย่านั่งใฉ้เป็นก็เห็นสิออกไปตัดเชือกปล่อยยอานอวกาศนั้นไปแล้วต้องไม่มีทางอ่ะความคิดนายนะ่ที่ให้ผูกไว้กับยานอ่ะเสันนั่นจับแซนกับลิงไปเราต้องไปช่วยพวกเขานะ ทำไมนั่นช่วยอะทีฉันพวกนั้นยังไม่ช่วยเลยถึงสแตนจะร้ายกาจกับเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องร้ายกาจกับเขาแล้วก็ไม่ช่วยเหลือใช่อร์แมนเราจะกลับไปเชลแลนแล้วบอกทุกคนได้ยังไงว่าเราทิ้งสแตนไว้กับเจ้าปีศาจนั่นทั้งๆที่เรารู้ว่าเราช่วยเขาได้ทีคนนายอยากจะบอกก็คือนายจะคิดว่าคนไม่ดีไม่มีค่าไม่ได้นะแล้วเธอสามเสียงอะ ไาแล้วเหรอรู้แล้วว่าพวกเราจะช่วยสแตนยังไงอ่ะโอ้ไม่ไม่ไม่ไม,ไม่ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่นะแต่ฉันไม่คิดว่านายนะควรจะคิดอย่างนั้นอืเยเยๆช่วยเราด้วย าสเปนเซอร์ไปเอาของสกปรกนี่มาจากไ hey, หนกันเนี่ยงงี้ยเง้ยโอ้ยวัสดีจะลูกรักอ้เฮ้ยอ้เอ้อ้ฮะชลดอนดูนั่น กสี่ขานั้นกำลังฝังแซตนกับลิงอยู่สองสายคงจะเป็นตำเนียมพวกต่างดาวล,ละมัง้งไปเืยนี่เราต้องช่วยโมคี้รังแกนี่จริง,รงหรอ,หอกลับ,บ,บเราต้องหาเรืมาขุดพวกนี้ออกไะวางด้วยนะเชลดอน ต่อไปไม่เป็นไรใช่ไหมเราไม่เป็นอะไรแน่ถ้าได้ออกจากที่บ้าเนี่้เกาะไว้เชลดอนเรากำลังไปช่วยแล้วมาเราแซนช่วยกันหน่อยสิเราจะให้ไอ้เจ้าเคี้ยวยักนั้นจัดการชั้เหรอไม่มีทางสหลังไปดีกว่าไใจแค่ฉันขอดีแล้วกันนะเพื่อน หมานั้น <deve> ว <ck> ิ <Regard ez> <bane> ่งเร็วเกินไปอ่ะเราตามไม่ทันหรอกทันสิเราตามทันแน่ การต่างดาวผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ว่าปูพุทธตาำต้อยอย่างข้าจะขอยิมยาอนอวกาศนั่นหน่อยได้หรือไม่ครับโอ๊ยฉันถึงเวลานาฬญาแล้วนะเกิมาเร็วเพื่อนตัวรี้กลับมาที่ยาน ด้วยนะะ้าสแปะและลิงที่ปฏิบัติตามกฎและ,สะแสดงเห็นถึงการทํางานเป็นทีมพวกเธอชนะถ้วยรางวัลวิทยาศาสตร์เชลอัมสตรองประจําปีนี้พวกเราต้องสู้เพื่อสิทธิของพวกเรานะอย่ายพวกขี้โกงนั้นเอาเปรียบเราอีกเธอพูดถูกคนนี่ผมมีบางอย่างจะพูดครับ เออผมก็เหมือนกันผมรู้สึกดีนะที่ได้ถือถ้วยรางวัลน,นี้แต่ผมคงรับรางวัลน,นี้ไม่ได้หรอกนะทุกคนตอนที่ผมเจอเรื่องยุ่งยากเชลดอนรับเพื่อนของเขาได้ช่วยผมจัดตัวต่างดาวไว้แต่พอพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากผมผมกลับโกเขาแถมขโมยของของเขา<อ>ก่อนจะหนีมารับรางวัลน,นี้นะครับขอสารภาพเออผมถึงไม่คู่ควรกับสิ่งนี้แต่ว่าเป็นพวกเขาต้งหาก ขอมอบให้ด้วยใจจริงนะขอบใจที่บอกความจริงนะสแตนที่เราช่วยนายก็เพราะนายต้องการความช่วยเหลือจริงๆหวังว่าครั้งหน้าเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือบ้างนายจะช่วยเรานะและเราจะได้เป็นเพื่อนกันเพื่อน ถ้าอย่างนั้นเชลดอนคนนี้และเฮอร์แมนก็เป็นผู้ชนะรางวัลเชลอัสตรองของปีนี้และฉันขอกล่าวชมว่าการให้อภัยนั้นนักเรียนพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าชมเชยมากเลยทีเดียวเอาล่ะลังพิธีมอบรางวัลให้กับพบชั้นที่ห้องด้วยนะสวยแล้วเฮ้ดูฉันดิฉันเป็นนักบินอวกาศ ถือเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญของโต๊ะถือเป็นผู้ใหญ่ๆที่สำคัญของจากาสวัสดีการเรียนรู้เรื่องโลกใหม่เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นโอ้ย อ,อแล้วการเรียนรู้ด้านใหม่ๆของตัวเองละ่ะเรื่องนั้นน่ะย,ยากแสนยากไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแตนเลยที่จะยอมรับว่าตัวเองทำผิดรวมทั้งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเชลดอนด้วยที่จะให้อภัยแต่บางครั้งศัตรูก,ก็กลับกลายมาเป็นเพื่อนได้ฮโอ้ยอ เออฉันเป็นเพื่อนนะจะเป็นเพื่อนเธอ